สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ จุฑามาศรีรันก็มาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะให้กับทุกคนเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูก็ยังจะมาวาดดวงตานะคะ ให้ให้ดูกันอีกนะคะ ก็เป็นดวงตาแบบหลับตานะคะ เรามาใช้อุปกรณ์นะคะในการวาดรูปกันนะคะ คือดินสอกดนะคะ ดินสอกด สี่ บี นะคะ ดินสอกด สี่ บี นะคะ และก็ มียางลบอาจจะเป็นตัวช่วยนะคะ ยางลบนี้นะคะก็ใช้แบบ วิธีใส่ไส้นะคะ ไส้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวครูบัวให้ดูก่อนนะคะ ไส้ ก็ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไปด้านพลาสติกนะคะ เวลาจะใส่ไส้ก็สอดเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะใช้ดีนะคะสำหรับ ปาดแสงเงานะคะ ในที่ซอกเล็กๆนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมาวาดให้ดูกันนะคะ นี่ก็แนะนำอุปกรณ์กันเล็กน้อยนะคะ จะได้ ใช้อุปกรณ์ ในงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ก็มาเริ่มวาดกันเลยนะคะ ครูก็เอาแบบมานะคะ วิธีการวาดนะคะก็ไม่มีอะไร ที่ ต้องร่างภาพอะไรนะคะ ก็วาดตามเส้นไปเลยนะคะ ครูก็จะวาดให้ดูนะคะตาม รูปที่เอามาเลยนะคะ วิธีการวาดนะคะ ก็ ลากเส้นก่อนนะคะ ลากเส้น ดวงตาข้างล่างก่อนนะคะ โค้งนะคะ โค้งเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เน้น เน้นช่วงขอบตานะคะ เน้นช่วงขอบตา อันนี้เขามีเขียนขอบตาด้วยนะคะ ก็ทำให้ช่วงหางตาดูแหลมนะคะ ขอบตานะคะ เราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ช่วงหัวตานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ โค้งตรงนี้นิดนึงนะคะ โค้งลงนิดนึงนะคะ ช่วงหัวตานะคะ แล้วก็ ร่าง รอยพับของตานะคะ ชั้นตานะคะ นะคะ แล้วก็ใส่แสงเงานะคะ ช่วง เบ้าตานะคะ ใส่แสงเงาช่วงเบ้าตาไว้นะคะ ระบายเบาๆนะคะ ด้วยดินสอกด สี่ บี นะคะ ระบาย ระบายแสงเงานะคะ เบาๆนะคะ กดช่วงชั้นตาให้เข้มขึ้นนะคะ กดช่วงชั้นตา ให้เข้มขึ้น แล้วก็เน้นช่วงนี้นะคะ ขอบตา แล้วก็ระบายด้วยน้ำหนัก เทาเบาๆนะคะ ช่วง หัวตาและหางตานะคะ เว้นช่วงขาไว้ตรงตรงกลางตานะคะ จะทำให้ดวงดวงตาดูนูนขึ้นมานะคะ เน้นเส้นชั้นตาขึ้นมาค่ะ ช่วงรอยเอ่อย่นช่วงช่วงล่างก็มีนะคะ ช่วง ตานะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะ เน้นนะคะ วิธีการวาดขนตานะคะ ดูทิศทางขนตานะคะ กดให้เข้มเลยนะคะ สะบัดปลายนะคะ ลากเส้นแบบสะบัดปลายเส้น นะคะ จะทำให้ขนตางอนสวยนะคะ ตรงนี้เป็นชั้นตา นะคะ เราก็ระบายนะคะ ระบายน้ำหนักเทานะคะ ให้เข้ามานะคะ จากหางตาและหัวตานะคะ ช่วงคิ้วนะคะ คิ้วก็จะเป็น คิ้วไม่หนานะคะ คิ้วบางนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวครู วาดตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ขนตานะคะ ตวัดเส้นขนตานะคะ ขนตาจะมีเงานะคะ สีขาวนะคะ สะท้อนขึ้นมานะคะ เราจะใช้ยางลบนี้นะคะ ลบนะคะ นี่นะคะ ลบช่วงกลางขนตานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเงาขึ้นมานะคะ ใช้ยางลบลบตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเน้นเส้นใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเงาขึ้นมานะคะ จง เอ่อ ขออภัยค่ะ ตรงแพขนตานะคะ ขนตานะคะ วาดเส้นคิ้วนะคะ เบาๆมือนะคะ เพราะว่าคิ้วเขาไม่เข้มนะคะ ตรงนี้ก็ระบายให้เข้มเลยนะคะ ช่วงเงา เน้นเบ้าตาให้ลึกนะคะ แล้วก็ระบาย แสงเงานะคะ ระบายจากหางตาเข้ามานะคะ กึ่งกลางตานะคะ แล้วก็จากหัวตาก็ระบายเข้ามานะคะ จากหัวตาก็ระบายเข้ามา ให้เว้น เว้นขาวไว้กึ่งกลางตานะคะ ก็จะทำให้ดวงตาดูนูนนะคะ โปนขึ้นมานะคะ อันนี้เราก็ระบาย น้ำหนักเทาๆนะคะ เบามือนะคะ น้ำหนักเทาเบาๆมือนะคะ เน้นขอบตาขึ้นมานะคะ คิ้วนะคะ เส้นคิ้ว เน้นเส้นช่วงรอยรอยชั้นตานะคะ ตรงนี้ก็เป็นรอยย่นของตานะคะ เว้นขาวไว้เบาๆนะคะ ระบายแสงเงานะคะ เป็นไงคะ พอจะทำกันได้ไหมคะ ครูก็มาแนะนำวิธีการวาดดวงตาแบบหลับตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ทุกคนสามารถวาดกันได้หลากหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับการเขียนหางตาด้วยดินสอเขียนตานะคะ ก็จะทำให้ดวงตาดูหางตาดูแหลมขึ้นมานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้ใช้ยางลบนะคะ ลบ จะทำให้ดวงตามันวาว ขนตามันวาวขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ครูปูก็วาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ คลิปสั้นๆนะคะ วาดกันแบบง่ายๆนะคะ สบายๆนะคะ เราลองไปฝึกวาดกันดูนะคะ หวังว่าทุกคนจะเอ่อได้ไปฝึกวาดกันนะคะ ครูก็มาแนะนำวิธีการวาดดวงตาแบบหลับตาให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ และกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ วันนี้ก็ครูปูก็มาแนะนำวิธีการวาดดวงตาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ